การ์ตูน Lovely Sakura ตอนคฤหาสน์สีเลือด EP ที่ 12 ตอนพิเศษจบบริบูรณ์
สวัสดีครับ คุณอิงรัก วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนเดิมอะค่ะคุณหมอ มันเหมือนฉันเคยผ่านเรื่องอะไรมาสักอย่าง แต่นึกเท่าไหร่ก็ยังนึกไม่ออกสักทีค่ะ
มันอาจจะเป็นความทรงจำที่สะเทือนใจ และคุณไม่ควรไปนึกถึงมันอีกก็ได้นะครับ
แต่ฉันรู้สึกค้างคาใจค่ะ ถึงแม้ทุกครั้งที่นึกถึงมันจะทำให้ฉันปวดหัวมากก็ตาม ฉันจะพยายามนึกให้ออกให้ได้
ยังไงคุณอิงรักก็ควรทำใจให้สบายและอยู่กับปัจจุบันนะครับ
คุณหมอคะ มันไม่ใช่แค่เพื่อน แต่ฉันรู้สึกเหมือนมีบุคคลคนหนึ่งที่ฉันไม่ควรลืมเขาเลยอะ
เอาอย่างนี้ครับ ถ้าคุณอิงรักยังเครียด แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับอยู่ด้วย งั้นหมอจะจัดยาเพิ่มให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
คุณแม่คะ ที่ความทรงจำของพี่อิงรักหายไป ก็เพราะพี่อิงรักสะเทือนใจเรื่องนั้นมาก อย่างที่หนูเล่าค่ะ หนูเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง แล้วมันจะดีเหรอคะ ที่เราจะปิดเรื่องนี้กับพี่อิงรักเอาไว้
อิงใจ อันที่จริงน่ะ เราจะเล่าให้พี่เขาฟังก็ได้ แต่แม่กลัวว่าถ้าเขานึกขึ้นมาได้ เขาจะกลับไปที่นั่นอีก เพื่อช่วยคนที่เคยช่วยเขาไว้ เอ้า สวัสดีค่ะ คุณมารุตมาหาคุณหมอเหรอคะ
ไม่เชิงครับ ผมแวะมาหาพี่ชายก็จริง แต่อีกนัยหนึ่งก็แวะมาดูคุณด้วย ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
ผู้ชายคนนี้คือคุณมารุตเป็นน้องชายของคุณหมอแผนกจิตเวชซึ่งเป็นคุณหมอประจำตัวฉัน
ดีจังที่คุณร่าเริงขึ้น ต่อไปเนี้ยก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะคุณมารุตอุตส่าห์พามาเที่ยวที่สวยๆแบบนี้
<laughs>
<laughs> คุณมารุตน่ะเป็นผู้ชายที่แสนดีคนหนึ่งเดาได้ไม่ยากเลยที่เขามาคอยดูแลฉันก็เพราะว่าเขามีใจให้ฉัน นี่เรากำลังฝันเหรอ
อิงรัก
เอ๊ะ พวกเธอ พวกเรามาลาเธอจ้ะ ไม่ต้องโทษตัวเองอีกแล้วนะ นึกออกสักที ช่อข้าว เชอแตม ฟองเบียร์ ลินิน ฉันขอโทษ ตอนนี้น่ะ พวกเรารู้แล้วว่าลินินเป็นคนสร้างเรื่อง และเขาก็ได้รับผลกรรมของเขาแล้ว
แต่มีใครบางคนที่น่าจะยังอยู่ที่นั่นนะ และเขาก็น่าจะเป็นคนสำคัญของเธอ
คุณมารุตคะ คุณเคยบอกฉันว่า คุณมีบ้านพักตากอากาศอยู่ใกล้ๆกับหุบเขาใช่ไหมคะ
ครับที่รักทำไมหรอ
คือฉันอยากไปนะคะ แล้วก็คิดว่าครอบครัวเราควรจะไปพักผ่อนบ้าง
อ้าวยายหนูคุณแม่ละลูก
เหมือนคุณแม่จะเดินไปชมวิวแถวนี้นะคะ เมื่อกี้หนูยังเห็นอยู่เลย
ไม่รู้ว่าพ่อคิดไปเองหรือเปล่าคุณแม่เราน่ะเขาดูแปลกๆนะลูกพักเนี้ย
ไหนคำร่ำลือบอกว่าหายไปคฤหาสน์อินทานุสรณ์ก็ยังอยู่นี่ หรือว่าคนอื่นจะมองไม่เห็นมันอย่างนั้นหรอ อิงรัก มูลน่ะยังไม่ตายนะ เขากำลังทุกข์ทรมานกับคำสาป ฉันจะไม่บังคับเธอ เพราะชีวิตของเธอในตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว นายน้อยคะ หากนายน้อยไม่แต่งงานเพื่อสืบทอดทายาทตามเงื่อนไข นายน้อยคงต้องโดนมันครอบงำ และนายน้อยจะต้องกลายเป็นปีศาจในที่สุดนะคะ ทำไมมันถึงละเว้นฉันเอาไว้ ฉันไม่อยากดึงใครมาเดือดร้อนอีกแล้ว ถ้าเธอจะเมตตา มีแต่เธอเท่านั้นที่ช่วยมูลได้
โธ่อิงรักคุณหายไปไหนครับโทรศัพท์ก็ไม่รับ
คุณพ่อคะคุณพ่อ คุณแม่น่ะ ไม่ได้พกโทรศัพท์ไปนะคะ แล้วคุณแม่ก็ทิ้งจดหมายเอาไว้ด้วย คุณแม่บอกว่าคุณแม่ขอโทษ แต่คุณแม่ต้องไป ให้คุณพ่อดูแลหนูให้ดีๆ
อะไรนะลูก
ไม่คิดว่าคุณจะกลับมาอย่างที่คุณเห็นค่ะ นายน้อยน่ะกำลังจะไม่เป็นตัวเองอีกต่อไปแล้ว คุณมูล ฉันอิงรัก ฉันมาแล้วค่ะ อย่าปล่อยให้มันครอบงำคุณ คุณได้สติเถอะนะคะ เอ๊ะ นี่ผมเป็นอะไรไป คุณมูล เพราะวันนั้นคุณช่วยฉันเอาไว้ ฉันกลับมาแล้วค่ะ ฉันจะมาอยู่กับคุณที่นี่ ไม่ได้นะครับ คำสาปมันยังอยู่ ฉันไม่สนใจแล้วค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้คุณต้องทนทรมานอีกแล้ว
คุณยายคะ จากภาพวาดในหอศิลปะนี้ แสดงให้เห็นแล้วค่ะ ว่าที่เราสงสัยกันเป็นเรื่องจริง
เฮ้ย โชคชะตามันฝืนไม่ได้ อิงรักอยู่ที่นั่นไม่ผิดแน่ คนที่วาดคงเป็นคนที่เคยเห็น อันที่จริงจะให้จบแบบตับพังเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นพล็อตที่คุณแม่เสนอมา จบบริบูรณ์เรียบร้อยค่ะ เรื่องนี้สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist นะ FC ใหม่ถ้าชอบ และอยากเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ Subscribe กับกระดิ่งช่องกันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ